สวัสดีครับ เช้าวันพฤหัสนะครับผม วันที่สิบเก้านะครับเดือนกันยายนนะครับพศ สองพันห้าร้อย หกสิบ เจ็ดนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมตอนเช้าๆนะครับ วันพฤหัสนะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเลาะชมวิวชมต้นยูคานะครับข้างถนนเนาะนะครับหรือว่าข้างทางนะครับถนนคอนกรีตนะครับ ถนนคอนกรีตไปบ้าน วุ้งคำเนาะนะครับวุ้งคำนะครับเส้นนี้นะครับหรือว่าไปบ้านไทยก็ได้เส้นนี้นะครับผม วันนี้บรรยากาศดีมากนะครับผมเนาะ ท้องฟ้าก็ สวยนะครับ ถนนสายเดิมๆนะครับทุกท่าน ถนนสายเดิมๆเนาะนะครับ บรรยากาศก็คล้ายๆเดิมนะครับผมเนาะ ทุกวันนี้ก็ ไม่ค่อยมี เอฟ ซี เนาะไม่ค่อยมีเพื่อนนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้แหวนเหมือนแต่ก่อนนะครับ ก็ เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมเนาะนะครับได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับผมเนาะ นะครับ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนก็แหวน ตลอดนะครับทุกบ้านทุกบ้านเลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับ อะไรอะไรก็เปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนไปทุกวันนะครับผมเนาะ วันนี้นะครับข้าวตามทุ่งนานะครับเขียวงามมากเลยนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับทุ่งนาโอ้สวยงามมากเลยนะครับต้นข้าวนะครับผมเนาะทุกท่านเห็นไหม ข้าวตามทุ่งนานะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะครับผมเนาะ นะครับ สุดยอดนะครับผม เลาะไปชมไปนะครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ค่อยมีเหมือนแต่ก่อนนะครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับไม่ค่อยมีนะครับ บางทีไปบ้านไหนเขาก็ไม่มานะครับเนาะ นะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้แวะเหมือนแต่ก่อนนะครับ ก็ต้องทำใจเอานะครับผมเนาะ ส่วนมาก ก็จะไปให้ เป็น บางบ้านนะครับ นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ทำคลิปนะครับทำคลิปเนาะทำคลิปลงทุกวันนะครับ อาจจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ ก็ มี รถข้างหลังมานะครับผมเนาะ รถข้างหลังนะครับทุกท่าน เป็นรถส่งนักเรียนนะครับ คันสีขาว <laughs> ท้องฟ้าโอ้ยดีมากเลยนะตอนนี้เนาะ นะครับ รถส่งนักเรียนครับท่านไม่ต้องตกใจ เป็นบรรยากาศเดิมๆนะครับทุกท่าน ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับให้เราได้เดินสู้กันต่อไปอีกครั้งนะครับผม ถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลเราก็ต้องเดินสู้กันต่อไปนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับผมก็จะขอ จบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆทุกทุกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับผมในหน้าที่การงาน นะครับขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับและพบ คลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ